ตอนนี้ครับเราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญชื่อนพศร
นภศร
อยู่ที่ศูนย์
ศูนย์โรคหลอดเลือดสมองโรงพยาบาลจุฬาและ3อินเตอร์
โสด ครับปัจจุบันนี้คนไทยเป็นโรคเกี่ยวกับสมองตีบแตกตันเยอะมากใช่ไหมบอก
เยอะมากค่ะคือในปัจจุบันเนี้ยโรคหลอดเลือดสมองเป็นสาเหตุของการพิการและการเสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่งแซงโรคอื่นแซงอุบัติเหตุแซงมะเร็งแซงหัวใจใช่
ครับ แซงมะเร็งด้วยแซงหัวใจด้วย
ใช่ค่ะมะเร็งนี่หมายถึงว่าแต่ละโรคนี่แต่ละอวัยวะนะไม่ใช่รวมทุกอวัยวะนะ
อืม อืม อืมอืม
ค่ะตอนนี้ตั้งแต่ปี2545มาค่ะคือโรคหลอดเลือดสมองเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตของคนไทยเป็นอันดับหนึ่ง
ฮะ ครับ ตอนนี้เป็นกันเยอะเป็นกันเยอะมาจากสาเหตุอะไรแล้วก่อนที่จะเข้าสาเหตุอะไรเนี่ยอยากถามก่อนว่ามีคนบอกว่าฉันไม่ต้องอายุยืนก็ได้แต่ไอ้คำว่าไม่อายุยืนเนี่ยเขาหมายถึงว่าฉันไม่อยากตายแบบทรมานมากกว่าถูกไห่มฮะ
ค่ะ อืม ใช เพราะว่ามีคนพูดไว้ว่าความพิการมันน่ากลัวกว่าความตายอีก
ใช่
ใช่ค่ะ
โอ้โหทำให้คนอื่นเดือดร้อนและตัวเองเนี่ยสมเพชมากนะแบบว่า
อืม
เมื่อวานนี้เพื่อนของผมเนี่ยเขาเป็นคนไทยนะไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วไปสมองแตกในญี่ปุ่นโดนค่ารักษาไป8
ค่ะ โอ้
ล้านเยน
ค่ารักษาสูงมาก
แล้วไม่พอก็แล้วตัวเองก็จากหล่อๆกลายเป็นอย่างเงี้ยฉี่เองไม่ได้แล้วก็เดือดร้อนคนอื่น
อืม อายุเท่าไรคะอายุเยอะไหม
แล้ว น่าจะ 50 กว่าหรือไงเนี่ย
50กว่าคือตอนเนี้ยคนที่เป็นเนี่ยเป็นทุกอายุนะ
เป็นเร็วขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ20กว่าๆก็เป็นแล้วสมัยก่อนเป็นโรคของคนสูงอายุแต่ตอนเนี้ยสถิติก็คือคนวัยทำงาน
อ๋อ ครับ
ก็คือ45จนถึง 60เนี่ยเป็นเยอะมากแล้วก็เป็นโรคที่แบบค่าใช้จ่ายสูงมากถ้าอย่างในเมืองไทยอะเริ่มต้นในการรักษาที่จะให้พ้นพิการนะรวม500,000ขึ้นไป
ครับ ครับ ใช่ โหถ้าญี่ปุ่นนี่มันโดนไป8 ล้านก็คือ 2-3 ล้านบาทแล้วไม่พอรักษาไม่ได้นี่เพราะเขาไม่ได้หายทันทีต้อง
ค่ะ
rehabilitation นี่เขาเรียกไงกายภาพเนอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือขึ้นอยู่กับสมองเขาว่ามันสูญเสียไปมากแค่ไหน
โอ
แล้วสม้องที่สูญเสียเนี่ยมันเป็นควบคุมอวัยวะสำคัญอะไร
แล้วไม่ได้ตายง่ายๆด้วยใช่ไหมไม่ได้ตายทันทีถ้ารู้ตัวทันอาจจะไม่ตายแต่ว่าส่วนใหญ่จะทรมานมากผมเคยดูวิดีโอของญี่ปุ่นนะบอกว่าปวดมากทรมานมากเหมือนกับโดนค้อนทุบหรือว่าโดนเหล็กทิ่มอย่างนั้นเลยนะแล้วพี่อยู่ตรงนี้เคยถามคนไข้ไหมว่าโดนเขาจวดเจ็บขนาดไหนแบบเหมือน
อืม ค่ะ คือโรค
ฮะ
stroke เนี่ยนะคะมันจะมีถ้าเกิดว่าพิการมากคือไม่สามารถตอบสนองอะไรได้
นอนเป็นผัก
บางคนน่ะนอนแค่รับรู้ตาก็ยังกรอกไม่ได้เลยแต่ถ้าเกิดเป็นอีกระดับหนึ่งก็คือพิการครึ่งซีกอาจจะพูดไม่ได้ต้องใส่สายให้อาหาร
มันผัก โอ้ยทรมาน
แล้วก็ต้องมีคนมาพลิกเนื้อพลิกตัว
แล้วเกิดถ้าเป็นแบบนี้
อันเนี้ยเป็นความพิการติดเตียง
<coughs> คิดแบบง่ายๆนะถ้าโดนแบบนี้สมมติว่าคนรักเราที่เป็นแฟนเราเนี่ยเขาเห็นความสมเพชเราสักปี2
ค่ะ
ปีเนี่ยเขาก็ไม่ไหวเขาไปเปลี่ยนแฟนใหม่ไหมถ้าเป็นคนวัยรุ่นนะเขาก็ตัวเองก็ต้องสมเพชอีกเนาะ
อืม ก็ มีคนที่เขารักกันจริงนะคะแล้วเขาก็ดูแล
นั่น รักกันจริงเขาดูแลก็ถือว่าโชคดีไปแต่ถ้าเราไม่ทำให้แฟนเราเดือดร้อนยิ่งดีกว่านี้เพราะฉะนั้นอยากให้อย่าเป็นดีกว่า
ใช่ค่ะ อา ใช่ค่ะป้องกันดีกว่ารักษานะคะทีนี้การป้องกันเนี่ยคือต้องรู้ก่อนว่าสาเหตุอะ
ครับ เอามาดูกัน
มันเกิดจากอะไร
สาเหตุครับ
ค่ะก็คือโดยทั่วไปแล้วอะมันจะมีปัจจัยเสี่ยงที่จะนำมาจนถึงณจุดโรคหลอดเลือดสมองซึ่งปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญน่ะมีอยู่ประมาณ4-5อย่าง
เพื่อนๆคิดว่าคืออะไร
อันแรกเลยคือความดันโลหิตสูง
ครับ
ความดันโลหิตสูงเนี่ยมันจะทำให้หลอดเลือดเสื่อม แข็งกระด้าง
ใช่เลย ใช่เลย
แล้วมันก็จะมีโอกาสที่จะตันด้วยแล้วก็แตกด้วย
ขออนุญาตครับเพื่อนผมที่มันไปสมองแตกในญี่ปุ่นเนี่ยความดันสูงจริงเพราะฉะนั้นคุณเป็นความดันสูงไหมความดันสูงนึกว่าปล่อยไปไม่เป็นไรเพราะมันไม่มีอาการใช่ไหมไอ้ความดันสูงเนี่ยคือตัวร้ายเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ถ้าเกิดเรายังไม่เป็นใช่ไหมคะ เราต้องคุมความดันให้มันอยู่ในระดับที่ไม่เป็นอันตราย ซึ่งก็ต้องพบแพทย์ในการตรวจแล้วก็ให้ทานยานะคะ อย่าไปหยุดยาเองนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราดีขึ้นคุณหมออาจจะปรับยาให้ ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากๆนะคะ อันดับที่2ก็คือ
ครับ
โรคหัวใจเต้นพลิ้ว หัวใจเนี่ยมันเต้นผิดปกติ
อ๋อ
แบบที่ว่ามันอาจจะเร็วจังหวะที่เร็วแล้วเดี๋ยวช้าแล้วก็เบาแล้วก็ค่อยนะคะ
เร็วบ้างช้าบ้าง
ซึ่งตรงนี้ถ้าตรวจพบนะคะ มันควรจะต้องรักษาโดยการทานยาป้องกันไม่ให้เกิดลิ่มเลือดในหัวใจ
อ๋อเต้นช้าเต้นเร็วมันทำให้เกิดลิ่มเลือด
ใช่ค่ะ คือเหมือนกับหัวใจมันบีบไม่เป็นจังหวะ แล้วมันเกิดลิ่มเลือดขึ้นในหัวใจห้องล่างซ้าย แล้วมันรอวันที่แบบว่าจะหลุดขึ้นไปใช่
หัวใจเต้นผิดปกติ
หัวใจเต้นผิดปกติ
แล้วเรารู้ได้ไงอ่ะ
ต้องตรวจ ซึ่งการตรวจตรงนี้นะคะ ก็ไปพบคุณหมอโรคหัวใจเลย เขาจะมีวิธีการค่ะ
ฉันเป็นคนธรรมดาฉันไม่คิดว่าเป็นคนส่วนใหญ่เขาจะไม่รู้ตัวนะ
ไปคัดกรองได้
แสดงว่าเราควรไปตรวจด้วย
จริงๆแล้วอะถ้าเกิดเราอายุตั้งแต่ 45 ขึ้นไปเราควรจะตรวจคัดกรองในการดูว่าเรามีความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองหรือเปล่า เพราะว่านอกจากความดันหัวใจเต้นพลิ้วแล้วก็เป็นเบาหวาน
เบาหวานเกี่ยวด้วย
นะคะใช่ค่ะพวกโรคเบาหวานแล้วก็ที่เป็นมากเลยคือการสูบบุหรี่
อันนี้คืออันที่สามเบาหวาน โอ้
บุหรี่นี่ตัวอันตรายนะคะ คนที่สูบบุหรี่เนี่ยจะทำให้มีโอกาสที่จะเป็นโรคหลอดเลือดสมองมากกว่าคนอื่น 4-5 เท่า
โอ้งั้นบุหรี่เกี่ยวเพราะฉะนั้นบางคนบอกสูบบุหรี่ไม่เป็นก็มีเยอะแต่เป็นกันเยอะกว่าไหม
เป็นเยอะค่ะใช่ค่ะใช่
<laughs> เยอะกว่าใช่
แล้วก็อายุน้อยๆเนี่ยเป็นแล้วโดยเฉพาะบุหรี่ไฟฟ้าแสบมาก
อ๋อ
เพราะว่าเคยมีประสบการณ์นะคะเขาเรียกว่าอะไร
ครับ ครับ
ไม่เป็นโรคประจำตัวอะไรเลย แต่สูบบุหรี่ไฟฟ้าแค่ไม่ถึงปีอ่ะเป็นสโตรกแล้ว
โอ้โห
น้องผู้ชายน้องผู้หญิงเป็นนะคะ
อย่ามัวแต่เท่อย่างเดียวนะบุหรี่เท่อร่อยเท่อร่อยนะผมเข้าใจเพราะผมเคยสูบแล้วผมเลิกไปแล้ว10
ใช่ค่ะ ใช่
ปีแต่ก็เลิกยากเข้าใจอยู่แต่ว่าเพื่ออนาคตตัวเราเองควรเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ สำหรับคนที่ต้องการข้อมูลของวิดีโอตอนที่2นะครับข้างล่างนี้จะมีลิงก์นะให้เพื่อนๆเข้าไปดูข้างล่างแล้วเห็นไหมครับมีลิงก์เพื่อนๆกดลิงก์เข้าไปแล้วเป็นเพื่อนของผมในเพจสีเขียวเท่านั้นนะครับแล้วข้างล่างจะมีข้อความให้เพื่อนเขียนข้อความว่าขอวิดีโอฟรีอย่าลืมพิมพ์ข้อความมาในตรงนี้ครับแล้วคุณจะได้วิดีโอฟรีครับ